ครับสวัสดีครับทุกคน โอ้โห วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ครับ รถก็ติดหน่อยนึง ครับผม ต่างชาติครับ ต่างชาตินักท่องเที่ยวกำลังซื้อเสื้อผ้ากันอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครับสองทุ่ม โอ้บรรยากาศรามยามราตรี แถวรามคำแหง ครับ ก็ดึกแล้วแต่คนยังคึกคักอยู่เลย วันนี้อากาศเย็นๆครับ อากาศเย็นๆตั้งแต่เช้าแล้ว ครับ เริ่มมีความนงความหนาวเข้ามาแล้วตอนนี้ ครับผม อากาศออกเย็นๆต่างจังหวัดก็คงจะหนาว มากกว่านี้ มีลมมีลมด้วยนะครับ ที่กรุงเทพ มีลมด้วย แต่ก็ไม่ไม่เย็นไม่หนาว สักเท่าไหร่ แต่มีความรู้สึกว่า ออกจะเย็นๆครับ กรุงเทพก็คงจะหนาวแล้ว จะหนาวเหมือนตจวแล้ว ครับ พอดีจะไปธุระสักหน่อย ครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันไป ครับ ช่วง ยามดึกสองทุ่ม ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้ว บรรยากาศยามราตรี ของวันศุกร์ ครับ ก็ เป็นช่วงเวลาพักผ่อน พรุ่งนี้ก็ข้าราชการก็หยุดงานกัน ครับ ก็เลยกลับลงกลับบ้านกันดึกหน่อย ครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอ้โห กรุงเทพอากาศเย็นแล้ว อากาศเย็นแล้ว ครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ได้เวลาซะหน่อย ได้เวลาซะหน่อย ครับจากที่ร้อนอบอ้าวมาหลายวันมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงก็โอเค จะได้ไม่ร้อน จิตใจก็จะได้เย็นลง เห็นตามอากาศ ครับ ผมกระดงกระเดินกันครับ ซื้อของซื้อของซื้อผักกัน เอ้ มะม่วงไม่มีเนาะ มะม่วงไม่มี โอเค ไปต่อ ไปต่อครับ ครับผม ไปชมกันครับ ใกล้จะถึงซอยรามยี่สิบเก้าแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เดินแป๊บเดียวเอง ครับ ก็ยังมีร้านค้ายังขายของยังไม่เก็บกัน ก็คงจะเป็นวันศุกร์แต่ก็เลยขายดึกหน่อย ครับ โอเค มาถึงซอยรามยี่สิบเก้าแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งบิ๊กซี ครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ